เกษตรเขาเกษตรเรา สวัสดีครับกลับมาพบกับเกษตรเขาเกษตรเราเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของสมุนไพรครับสมุนไพรหมายถึงผลิตผลทางธรรมชาติที่ได้จากพืชที่ใช้เป็นยาหรือผสมกับสารอื่นตามตำรับยาเพื่อบำบัดโรคบำรุงร่างกายหากนำเอาสมุนไพรตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปมาผสมรวมกันซึ่งจะเรียกว่ายา บริษัทเทพรักษาสมุนไพรไทยเป็นบริษัทต้นๆของเมืองไทยผลิตพืชสมุนไพรเพื่อเป็นยารักษาโรคใช้ประกอบแทนยาแผนปัจจุบันในการรักษาเบื้องต้น
จากการที่เล็งเห็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับทุกภาคส่วนของประเทศนะคะในการนำพืชสมุนไพรมาใช้ เนื่องจากบ้านเราเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มากในเรื่องของพืชพันธุ์ธัญญาหาร นั่นคือพืชทำยาและพืชที่ใช้ทำอาหารแรงบันดาลใจนะคะที่ทำให้ก่อตั้ง บริษัทเทพรักษาสมุนไพรไทย เกิดจากการที่เล็งเห็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับทุกภาคส่วนของประเทศ ในการที่จะนำพืชสมุนไพรไทยมาใช้ เป็นทั้งยารักษาโรคนะคะแล้วก็ใช้ในการป้องกันโรคได้ ปัจจุบันเราจะเห็นผู้ป่วยเรื้อรังเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย โดยที่ ทำให้ โรงพยาบาลไม่พอที่จะรองรับนะคะ โดยที่จริงๆแล้วเราสามารถใช้พืชสมุนไพรได้อย่างเช่นอาการเป็นไข้นะคะปวดหัวตัวร้อนหรือว่าปวดท้องท้องเสียขับถ่ายยาก ท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่าผื่นคันตามผิวหนัง อาการเหล่านี้จริงๆแล้วในทางที่ น่าจะเป็นทางเลือกทางแรกก็คือการใช้ ตำรับของสมุนไพรไทย ซึ่งมีบันทึกมายาวนาน ก็จะมีตั้งแต่ขั้นตอนของ การ อบสมุนไพรนะคะ เราจะใช้เป็นระบบ conveyor ค่ะ ก็คือ เป็นระบบอัตโนมัติตั้งแต่ขั้นตอนการล้าง แล้วก็ลำเลียงขึ้นสายพานเข้าไปอยู่ในตู้อบ เราอาจจะตั้งเวลาเอาไว้ 3-5 ชั่วโมง ตรงนี้เขาก็จะ ควบคุม อุณหภูมิต่างๆเนี่ยให้แบบคงที่ จนกระทั่งสมุนไพร ได้มาตรฐานตามที่เราต้องการ ก็จะลำเลียงลงมาในถังเก็บ จากนั้นก็จะเอาเข้าไปสู่กระบวนการบด กระบวนการร่อนผงยานะคะ ตรงนี้จากนั้นก็จะนำผงยาที่ได้เนี่ยมา บรรจุลงในแคปซูลด้วยเครื่องบรรจุแคปซูลอัตโนมัติ ซึ่งกำลังการผลิตอยู่ที่ 3,500 แคปซูลต่อนาที อันนี้เป็น max speed ของเขานะคะ แต่ถ้าผลิตจริงก็จะอยู่ประมาณสัก 2,500 แคปซูลต่อนาที ในที่โรงงานใช้อยู่ทั้งหมด 8 เครื่องนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้กำลังการผลิตสูงอยู่ที่ประมาณ 6 ล้านแคปซูลต่อวัน แคปซูลที่ได้เนี่ยมาบรรจุลงในแผงก็จะเป็นกระบวนการที่ใช้ระบบควบคุมด้วยระบบเซ็นเซอร์ทั้งหมด ทำให้ความผิดพลาดน้อยมาก ก็คือใน 1 แผงเนี่ยก็จะบรรจุอยู่ที่ 10 แคปซูล โดยเราลำเลียงออกมานะคะ ก็คือต่อครั้งเนี่ยจะเป็น 4 แผง จะไม่ใช่แบบลำเลียงทีละ 1 แผงละ ทำให้ปริมาณการผลิตค่อนข้างสูงมาก คือต้องสัมพันธ์ไปกับกระบวนการบรรจุผงลงแคปซูล แผงแคปซูลที่ได้เนี่ยบรรจุลงใส่กล่องด้วยเครื่องมืออัตโนมัติเช่นกัน ทั้งหมดเนี่ยคือเราแทบจะไม่ได้ใช้พนักงานเลย อีกกระบวนการหนึ่งก็คือการนำผงยาบรรจุลงในขวดในกระปุกอะค่ะ ตรงนี้ตั้งแต่ขั้นตอนของการลำเลียงขวดเนี่ยก็เป็นอัตโนมัติทั้งหมด การบรรจุซองกันชื้น การซีลฝา การปิดฉลาก การยิงวันที่ทั้งหมดทำให้เกิดความแม่นยำมาก ในช่วงของการระบาดโรคโควิด -19 โรงงานเองก็ได้แจกจ่ายยาสมุนไพรตำรับแก้ไข้ผสมฟ้าทะลายโจรให้กับประชาชนในชุมชน แล้วก็ในจังหวัดใกล้เคียงนะคะได้ใช้รวมถึงผู้ป่วยที่อยู่ในกรุงเทพมหานครที่ต้องรีบเคลื่อนย้ายกลับสู่ภูมิลำเนา นอกจากนี้เราก็ยังได้ นำยาสมุนไพรเรามอบให้กับประชาชนชาวศรีลังกาในช่วงภาวะวิกฤตนะที่ผ่านมา และทางโรงงานได้จัดทำโครงการถวายยาสมุนไพร 9 ตำรับแด่พระสงฆ์ 20,000 วัดค่ะ ซึ่งเราได้มอบไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ยังเหลืออีกประมาณ 20,000 วัดนะคะ ซึ่งกำลังดำเนินการมอบถวายไปดูแลพระภิกษุสงฆ์อาพาธ นอกจากนั้นทางโรงงานก็ยังเปิดโอกาสให้อสม.เข้ามาเรียนรู้ เกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพรรักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆ เราก็ยังมีการออกไปบรรยายให้ความรู้กับ ชุมชนหากแจ้งความประสงค์เข้ามา พร้อมทั้งมีผลิตภัณฑ์สมุนไพรไปมอบให้ด้วย ถ้าหากคนไทยเราหันมาดูแลสุขภาพด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรจะเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับประเทศชาติของเรา ประชาชนจะสามารถพึ่งพาตนเองในด้านสุขภาพได้ เป็นการแก้วิกฤตชาติทางด้านสุขภาพและเศรษฐกิจที่ตรงที่สุดค่ะ
เกษตรเขาเกษตรเรา